เอาละครับ สวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผม และนี่คือ Way of the Kirin หรือว่าวิธีแห่งกิเลนนั่นเองนะครับผม ก็เป็นเวลานานแสนนานนะฮะที่เราไม่ได้เล่นกิเลนนะก็เป็นเวลาตั้ง30 นาทีนะฮะ <laughs> ล้อเล่นครับผมนะ ประมาณ 7-8 วันแล้วแหละ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่ามา วันนี้ก็งบมาที่ 2,000 นะครับผมนะสำหรับกิเลนวันนี้ก็ไม่ได้เล่นนาน นานๆเล่นทีก็จัดเต็มสักหน่อยนะฮะ ก็ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม อ่ะหมุนแรกก็เข้าฟรีเลยโอ้โหอะไรมันจะดีขนาดนี้ อะไรครับเนี่ย <laughs> นานๆมาเล่นทีกิเลนต้อนรับกันแบบนี้ ครับผม ต้อนรับกันแบบดีแบบอย่างดีเลย แบบดีอะไรก่อนอย่างดี เข้าใจไหม <laughs> อะไรครับเนี่ย จงอย่า ไปกลัวนะฮะจงอย่ากลัวในสิ่งที่เรากำลัง พูดอะไรวะ <laughs> นั่นแหละ ล้มเลิกไปนะฮะสิ่งที่ผมกำลังจะพูดเลย <laughs> นะฮะเดี๋ยวมาดูกันในเกมดีกว่านะครับผม เหลือ4หมุนสุดท้ายไม่รู้จะรอด หรือจะตูดนะฮะ ไม่รู้จะรอดหรือจะหมดจะรอดหรือจะร่วงนะฮะวายมา3ตัวครับผมแถว3มาครึ่งแผงฮะ300ดอกนี้แล้วโผล่มีอีก 3-4 ตัวนะฮะโอ้โหไปอีกครับผม281เอ้าแล้ว10ไหลมาต่ออีกได้ต่ออีกโอ้โห อะไรครับเนี่ย เฮ้ย ดีเกิน โอ้โห super mega 800นะฮะ <laughs> โอ้ยตายแล้ว คือแบบเอาง่ายๆผมยังไม่ได้เล่นไม่ได้ทำอะไรเลยแค่หมุนเดียวเข้าฟรีมาแล้วมันก็มาไหลให้รัวๆแบบนี้ หวังว่ามันคงจะไหลแบบนี้จนจบแบบจนตลอดเกมนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ว่ามา แค่ตอนแรกๆนะฮะ แค่ตอนเริ่มแบบมาดีจัดแล้วท้ายเกมมาแบบดูดยับอะไรประมาณนี้ไม่เอานะแบบนั้นนะ super mega มาอีกแล้ว595นะครับผมโอ้โห จังหวะนี้คูณ27ไปนะฮะก็ได้มา67นะครับผม ตารางวันรวมนะฮะ อยู่ที่1,511สวยพี่สวย ครึ่งแผงฮะส่วนนี้แล้วก็ไหลต่อ แล้วผัก อะไรเนี่ย ผักอะไรนะผัก ผักกาดหรืออะไรกระหล่ำ <laughs> ผักอะไรก็ช่างเลย กระหล่ำอะไรหรืออะไร ไม่ใช่ ช่างมาเถอะ ตอนนี้รู้แต่ว่าหลายนะโอ้โหเต็มแผงฮะ600ครับผมนะดอกนี้ แล้วก็ได้ super mega มาที่786นะครับผม เดี๋ยวลอง bet 10สักนิดนึงแล้วกันนะก่อนลานะฮะ ก่อนลาเรา จัด bet 10ก่อนแล้ว อะไรครับนี่ เฮ้ย เครื่องแผงฮะช็อตนี้ มาได้สี่นะ อ่ะก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมนะได้มาที่ 4,270 นะครับผม สำหรับใครชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะใครสนใจก็หาดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมนะเดี๋ยวผมทิ้งทางเข้าไว้ให้นะฮะสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ